เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านอยู่กับผม Nutyo ในเกม Levistone Story ครับผม แล้วนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ทีมที่ใช้ในการลงดันฝุ่นหรือว่า Dusty Land นั่นแหละฮะ ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วแล้วกัน ตอนนี้โมมาจนใกล้ complete แล้วครับผม ใกล้จะทำทีมที่มี skill ที่ต้องการได้ประมาณ 80% แล้ว เดี๋ยวนี้จะมาแชร์ให้ดูก่อนว่าตอนนี้ผมใช้ตัวไหนบ้างใช้ skill อะไรบ้างจากออฟชุดเกราะและพวกเครื่องประดับต่างๆนะครับผม อันนี้ให้ดูก่อนเริ่มตั้งแต่ไอ้เขียวครับผม ไอ้เขียวก็เป็นนัก crack ตัวเดิมครับผม มาพร้อมกับ skill crack ที่อัพเป็นสาย crack หมู่นะครับผม ลงพื้น แล้วใส่การ์ด Giant Beast หรือว่าการ์ดยักษ์เนี่ยแหละครับผม combo กันได้อย่างลงตัวเลย option มีอะไรบ้างครับหลังจากที่คราวที่แล้วยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ตอนนี้ Full Option ใส่ครบ 3 ออฟ ยังคงชอบดาบดาวตกอยู่นะ ใส่ Meteorite ไว้เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนอยู่ แล้วก็เป็น Power Crack ครับผม ใช้ skill Crack แล้วแรงขึ้น 145% แล้วก็ Penetrate Crack นะครับผม ไอ้ท่า Crack เนี่ยจะ Ignore Defense 50% นั่นแหละ นี่คือเคล็ดลับของความแรงแล้วก็สามารถเคลียร์มอนได้ไว นี่คือออฟของดาบนะครับ แล้วก็ออฟของชุดเกราะครับผม จะมี High Speed Crack ลด cooldown ของท่า Crack ลง 3 วินาทีครับผม และด้วยความที่เป็นตัวแท้งผมก็ใส่ Reversion นะครับผม เวลาโดนโจมตี Critical เนี่ย มีโอกาส 50% ที่จะลด cooldown เราลง 1.5 วินะครับผม มี trigger ได้ด้วยก็คือแบบโดนซ้ำๆมันก็จะยิ่งลดลงไปอีกนะฮะไอ้ Partial Spell เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันแสดงผลหรือเปล่า มันบอกว่าถ้าเราได้รับ damage 5 ครั้งหรือว่า5 damage เนี่ยไม่รู้แปลยังไง แล้วก็เราจะได้ 25% skill damage แรงขึ้นนะครับผม ภายในระยะเวลา 10 วิ แล้วมัน stack ได้ถึง 10 layer เลย ก็งงๆอยู่ ไม่รู้ว่าภาษาไทยมันจะแปลยังไงนะครับ ต่อมาครับ แหวนอันนี้ผมโชคดีมากได้ cri บวก 10 มา ใส่ cri damage นะครับ พวก gem อะไรเงี้ย ถ้าเป็นดาบกับแหวนใส่ cri dam อันอื่นนี่ใส่อะไรไปก็ได้ครับ ใส่ def ใส่อะไรไป นี่ผมได้ skill นี้มาครับ เป็น skill หายาก ชื่อว่า Whack Incentive มีโอกาส 5% ที่จะ reset cooldown ของเรานะครับผม เมื่อเราตีติด cri ซึ่งก็เหมาะกับตัวนี้พอดีอยู่แล้ว เพราะว่าตัวนี้ combo กับการ์ดยักษ์ ตอนยักษ์ออกเนี่ย cri ชัวร์ๆนะ แล้วก็ส่วนอันนี้ผมกำลังหาเปลี่ยนอยู่ ยังไม่ครบดีครับผม สร้อยมี Strength Task อันนี้เหมาะสมเพราะว่าตัวนี้มันตีแล้วดูดเลือดด้วย เลือดเราจะอยู่ที่ประมาณ 100% เต็มตลอดนะฮะ มันก็ได้ cri เพิ่ม cri dam เพิ่ม อันนี้คือตัวนัก crack ในตำนาน เดี๋ยวจะเปลี่ยนใส่ให้มันมี Attack มันจะแรงกว่านี้นะ เดี๋ยวค่า stat ของมันประมาณนี้นะครับผม ต่อมาครับผม ตัวนี้เป็นหมาเทพที่ใส่ orb เกือบครบแล้วเช่นกันนะ โดยธนูเนี่ยยังไม่ครบยังไม่ได้ทำ ก็จะหาพวก Summoner Frenzy นะครับผม เนี่ยเพิ่ม Attack Speed ตีแรงอะไรไป อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ทีเด็ดอยู่ที่แหวนของไม่ใช่แหวนสิ ทีเด็ดอยู่ที่ สร้อยนี่นะครับผม Feed Animal Fast เนี่ยแหละครับผม จะมีออร่าหมาป่ามา เวลาโจมตีจะมี เร็วขึ้น 70% แล้วก็มี 1% ที่จะฮิว นะครับผม แล้วก็ Magic Diver Magic Diver คือถ้าเราใช้ ไอตัว skill หลอดฟ้าของเราด้านล่างนี่นะครับผม ก็จะ re skill หมา เรียกหมารัวๆ แล้วต่อมาก็พระของเราครับ ตอนนี้พระผมใส่การ์ด Silver Knight ด้วย กำลังลองทดสอบอยู่ อีกประมาณ 1 วันจะสามารถอัพเป็น 4 ดาวได้นะ เป็นพระสายบู ที่เล่นพระสายบูเพราะว่าอะไร นี่ผมมี Thorn Blade ครับผม เวลาโดนโจมตีมันจะ สะท้อน ซึ่งใส่ไปเนี่ย damage สะท้อน120,000เลยนะ โหดมากไอ Thorn Blade เนี่ยนะครับผม แล้วก็ Swift Attack Speed เพิ่ม 30% แล้วก็ Hyper Drive ครับผม มีโอกาส 20%ที่จะลด cooldown 1.5 วิ ส่วนเสื้อครับผมก็ด้วยความที่เราเป็นสายบู๊แล้วก็ใส่ Reversion โดนโจมตีแล้วก็ลด cooldown มี Mercy Heal นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนอยู่ แล้วก็ High Speed Heal ส่วนแหวนก็ ยังไม่ครบ นี่ก็มี Magic Diver ติดไว้ที่สร้อยนะฮะ นี่ตอนนี้ทีมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันชิลยังไง ปึ๊บเนี่ยมาถึงเราก็สามารถ ฟาด skill ไปก่อนได้เลยนะ เนี่ยด้วย skill ของ Animal Fast อ่ะ มันก็จะทำให้กัดแล้วก็ regen เลือดแบบรัวๆ รัวๆฮะ ภาพเข้าไป เนี่ย มาถึงก็ใช้ สายฟ้าไปสัก2ที หรือว่าใช้ไอ้ล็อกเป้าก็ได้ครับ ให้หมาออกมา6ตัว แล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยมัน run ไปฮะ ลองดูตรง cooldown ครับผม cooldown ของไอตัวแคลกกับไอตัวฮิลเนี่ย มันจะมาไวมาก เนี่ยมาถึงผมก็ผ่าไปที่ไอตัวนี้ปั๊บแล้วก็ล็อกเป้าปั๊บ ตอนนี้ก็ปล่อยมัน run ได้เลยฮะ พระเราก็จะ warp เข้าไป ลองสังเกตดูฮะ เนี่ย heal 6วิ heal ทีละแสน แล้วก็ไอ้ท่า crack เนี่ย เวลายักษ์ออก skill ก็ได้ทีประมาณ3ล้านนะครับผม เนี่ยพระแม่งชอบ warp เข้าไปโคตรเท่ เนี่ยพระมันจะพุ่งเข้าไปใส่ ก็จะ ฟาร์มชิวๆ เลือดแทบไม่ลดบอกเลยฮะ ถ้าแบบฉุกเฉินจริงๆ เสียเลือดมากจริงๆ ก็ใช้ skill ฮะ ใช้ไอ้หลอดฟ้าๆของเราไป พระมันก็จะรี cooldown ทันทีก็จะได้ heal เต็มหลอด แล้วก็มีฮาโลอีก ฮาโลคอยสร้างเกราะไว้นะ แต่ทีมเนี้ยมันจะมีปัญหาตรงเห็นนักดาบผมไหม ไปยืนอยู่มุมขวาเลยเพราะว่า เข้าไม่ได้ครับ หมาเยอะ แล้วพอมาเล่นพระสายบู๊เนี่ย พระแม่งก็จะวิ่งเข้าไปแย่งพื้นที่ในการโจมตีอีกนะครับผม ซึ่งใครถ้า จะเล่นทีมแบบนี้ พระไม่จำเป็นต้องเล่น Silver Knight นะ ผม test อยู่เฉยๆ สามารถใช้ Raptor ได้ครับ Raptor จะช่วย เร่ง Attack ให้กับทีมได้ เดี๋ยวพอจบดันนี้เดี๋ยวผมลองออกดูว่า เราทำ damage กันได้เท่าไหร่บ้าง ปกติแล้วทีมนี้นะครับ หมาจะทำ damage ได้เยอะ แล้วคนก็จะเล่นตัวแท้งที่ไม่ใช่แบบแท้งทำ damage แบบผมอะ เป็นตัวยั่วยุ นี่ผมแม่งตัวแท้งสามารถทำ damage ได้ พระก็ทำ damage ได้ เรียกได้ว่า damage ทั้งทีมอะ เอาไว้เป็นไอเดีย จริงๆพอเล่นฟาร์มไปลึกๆดันเยอะดันไกลๆเนี่ยนะครับผมก็ยิ่งมี option น่าลอง หลายอันมากเลย เรียกได้ว่าตั้งแต่มี Dusty Land เข้ามาเกมสนุกมากขึ้นนะ เดี๋ยวพอทำทีมนี้เสร็จผมว่าจะไปลองไอ้นี่อยู่ ลองตัวอื่นนะครับผม ได้ของมาเยอะ เดี๋ยวล็อกเป้า เราไม่ต้องทำอะไรแล้ว <laughs> เจอบอสตัวนี้ยิ่งง่ายเลย เนี่ยมันเข้าไปไม่ได้ damage ผมหายไปเยอะเลยนะ ได้แค่ crack จากระยะไกล เพราะถ้ามันเข้าไปไอ้ skill ของยักษ์อะครับ มันต้องฟันด้วย ต้องโจมตีด้วยมันถึงจะได้ เนี่ยตีได้แล้ว ทุบ แล้วก็ทุบพื้น เอาแล้วมา ช่วยกันฮิวหน่อย ฮิวหน่อย เอาให้เลือดเต็มหน่อย โอ้โห เข้าไปไม่ได้อีกแล้ว <laughs> เข้าไปไม่ได้อีกแล้ว ช้าเลย มันเป็นด่านบอสที่มันไม่ค่อยเรียกลูกน้องนะ ถ้าเป็นบอสที่มีลูกน้องเนี่ย สนุก ช่วยผ่าก็ได้วะ จะได้จบไวๆ จะได้จบไวๆ จบไหม จบเถอะ ยื้อเหลือเกิน ยื้ออย่างยาวนาน โอ้โห ได้ธนูมา โอเค เดี๋ยวเราก็ลองออกกันดูแล้วกันว่าใครทำ damage ได้มากที่สุด แต่เดี๋ยวขอไปขั้นถัดไปก่อน เราเติม part ไว้ ปั๊บ เนี่ย damage ที่ทำได้นะครับผม หมา ธนูหมาจะได้ 48% แล้วนักดาบผม 39% แล้วพอปรับให้มาใส่ Silver Knight เนี่ย พระก็ทำได้ถึง 13% นะครับผม จากตอนแรกพระจะอยู่ที่ประมาณ 4-5% ก็เรียกได้ว่าช่วยกันทำ damage ทั้งทีมนะครับ ก็มาสรุปกันนะ สำหรับแคร็กสายนี้นะครับ เป็นทั้ง damage ก็ได้ แล้วก็เป็นแท้งก็ดี เพราะว่าเราจะเลือกสายที่เป็นเนี่ยครับ เวลาตีไปแล้วมันจะได้ 35% มา Recovery เลือดด้วย ก็ดูดเลือดกลับมา แล้วก็จะให้พระคอยเสริม heal รวมไปถึงออร่าของไอหมาเนี่ยนะครับผม ก็แทบจะเป็นอมตะเลยนะ ชั้น 240 กว่านะ ผมไม่รู้ว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนเนี่ยสำหรับทีมนี้นะครับ และสำหรับตรงนี้เผื่อใครสงสัยว่ามันต้องอัพอะไรยังไง พอเราเล่นเคลียร์ไอ้ตรง บอสอะครับผมไปได้สัก150ชั้น หรือว่า180ชั้นเนี่ยมันก็จะสุดตรงนี้ทุกๆวันเราก็จะรับของอันนี้ได้มาถึง 11K เลยอะ เราก็เอามาอัพนะครับผม แรกๆเนี่ยก็ อัพไอ้นี่ไปให้มันได้สัก level cap มันประมาณแบบ 6-70 ก็ถือว่าของมันก็จะบวก stat เยอะแล้วนะไอ้พวกนี้ก็อัพสัก15มั้งถึงจะมีโอกาส drop ของ3 op อันนี้ก็จะมีโอกาสได้ของแดง อะไรแบบนี้ครับแต่ของแดงจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเอาของ3 op มาก่อนมันก็เอาไปรีได้อยู่ดี นะครับผมไปรีตรง นี้ผมว่าหลายๆคนรู้อยู่แล้วแหละ เนี่ยครับ refactor รีพยายามรีของที่มันมีหลายๆ op นะมันจะได้มีโอกาสได้ option ที่เราต้องการแล้วก็ค่อยใช้ ค้อนนะครับผมในการ transfer ไป เนี่ยยกตัวอย่างให้เช่น เนี่ยแหวนเรามีช่องเดียว เราอยากย้าย op อันนี้มาเนี่ยมันสามารถย้ายเพิ่มไปได้เลยนะแล้ว stat อันนั้นก็เพิ่มด้วยนะครับผม แรกๆเวลาหาของก็ หาที่มันแบบ ได้ op ถูกใจอย่างเงี้ย cri 10 cri 10มันก็จะสามารถใช้ยาวๆได้แล้วก็เอาไป refine เนี่ย refine ให้มันได้ค่าสูงๆแต่ตรงนี้แม่งเปลืองตังค์มากรีแล้วไม่ค่อยได้หรอกฮะ แม่งให้ค่าเฉลี่ยต่ำๆมา เนี่ยก็จะเป็นดันฝุ่นนะครับผม Dust Shop พยายามซื้อค้อนเอาไว้เพื่อเอาไว้ โยก op ต่างๆมาทำเป็น combo แบบที่เราต้องการนะครับผมเนี่ยอย่างสาย crack แล้วก็เอา skill crack ใส่มาเยอะๆมันก็จะ crack อย่างเมามันนะครับผม ประมาณนี้สำหรับ ทีมลง Dusty Land เดี๋ยวรอ สมบูรณ์แบบทีมผมแบบใส่ op อะไรครบอีกทีนึงจะมารีวิวนะตอนเนี้ย คือไล่ทำทีละตัวแล้วก็รอ รี op ทุกๆวัน จนกว่ามันจะได้เพราะว่าไอ้ตรงนี้ฮะ ผมจะรีแค่จนมันแบบขึ้น1,000ผมก็จะไม่เอาแล้วอะเพราะว่าแม่งแพง มันจะแบบทวีคูณไปเรื่อยๆนะ <laughs> ตอนนี้อาศัยแบบ ใช้ค้อนโยกย้ายเอานะครับก็ ประมาณนี้สำหรับทีมนี้ใครที่มีก็ลองเล่นดูแล้วก็สัตว์เลี้ยงครับเสริมนิดนึง ก็ใส่ไว้ทั้งตัว damage อย่างแมงมุม แล้วก็ฮาโล ไว้เกราะ นะครับบางด่านอะไรเงี้ยก็สลับกันใช้สลับกันไปได้ แล้วก็ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับพร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน วันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ เย่เย่เย่